สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เราสิมาเบิ่งเอกลักษณ์ของมะละกอฮอลแลนด์นะคะ แม้ว่าเราจะปลูกไว้ไส เราสิหลงพันธุ์กับพันธุ์อื่นจั่งใด เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่ามะละกอต้นนั้นเป็นมะละกอฮอลแลนด์หรือบ่นะคะ เพราะว่ามะละกอฮอลแลนด์เขาจะมีเอกลักษณ์ที่เราสามารถสังเกตได้และก็แตกต่างจากมะละกอพันธุ์อื่นนะคะท่านผู้ชม ก็คือนี่ค่ะ ใบเขาจะมีธงขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เนี่ยจะจะขึ้นมาจากตรงกลาง ตรงกลางของใบเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยขึ้นมานี่ แต่ว่าบ่ได้มีทุกใบนะคะ เนี่ยใบนี้บ่มีนะคะท่านผู้ชม ใบนี้ก็บ่มี ตอนนี้อายุสามเดือนกว่าแล้วค่ะ เขาจะเริ่มเห็นธงชัดเจนนะคะ นี่ใบนี้ ใบนี้ก็มีนะคะ เนี่ยเป็นธงขึ้นมา ธงเขาจะมีแบบเป็นจั่งซี้เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยออกมาจากตรงกลางนะคะ ออกมาจากตรงกลาง ตรงใจกลาง จุดศูนย์กลางของใบเลยนะคะ นี่อีกธงหนึ่งค่ะ ถ้าเขามีธงขึ้นมาแบบนี้นี่ แน่นอนเลยเขาก็คือมะละกอฮอลแลนด์นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เป็นมะละกอที่ที่สังเกตง่ายนะคะ ธงเขาอาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเบิ่ง เนี่ยเนี่ย เป็นคือเข็มนี่ก็มีนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เราสิบอกได้เลยว่าเขาคือมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ผู้ใดสิเถียงบ่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม หมากฮุ่งต้นนี้ครูหนูเพียรซื้อมาแต่น้อยๆเพิ่นก็บ่มีธงนะคะท่านผู้ชม ซื้อปะปนกันมาก็ว่ามันจำได้อยู่นะ อ่า ผู้ขายก็บอกว่าต้นนี้เป็นฮอลแลนด์เด้อ ต้นนี้เป็นเป็นดำเนิน อ่า ซื้อดำเนินมาสองต้นค่ะท่านผู้ชม ฮอลแลนด์หนึ่งต้น แล้วก็แขกดำสองต้นนะคะ เอามาปลูกแล้วครูหนูเพียรก็จำผิดค่ะว่า เอาต้นนี้คิดว่ามันเป็นแขกดำ อ้าว พอใหญ่มามันคือมีธง เอาแสดงว่าจำ จำผิดจำสลับกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็มันมีประโยชน์อยู่ในการที่เรารู้เอกลักษณ์ของบักฮุ่งแต่ละพันธุ์นะคะ ถ้าตอนน้อย ตอนน้อยๆบ่มีค่ะท่านผู้ชม บ่มีธง จนกว่าได้สองสามเดือน อ่า ใหญ่มาเพิ่นจะ จะเริ่มเกิดธงขึ้นมาตรงกลางใบนะคะ เทคนิคในหัวในสวนเล็กๆน้อยๆแบบนี้จะนำมาตอนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรได้นำสิ่งดีๆมาตอนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะท่านผู้ชมคะ เพื่อรับเทคนิคใหม่ๆที่จะมีมาอย่างสม่ำเสมอจากครูหนูเพียรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ